สบายดีป่าลุงเบิดสุขุสุคนหลานก็มาแต่ห้อง มาแต่หาหมอแล้วก็มาแล้วก็กินข้าวกับหมกเขียด
กับลูกศิษย์
กับลูกศิษย์หลานซื้อลูกศิษย์สิบพัน
มาเฮ็ดให้หน่อย
หลานก็มาแต่หาหมอกับเมื่อยเลยป่าลุงเอ้ย
อ้าว
หลานก็
บ่เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดเฮ็ดให้บ่มา
น้องแคนสบายดีป่าลุงลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงโดนัท พากันลิ้น
สบายดีป่าลุงไว้ย่า
ทูญาลูกทูญาเร็ว
ย่า ย่าไว้
โดนัท
ย่าสิอยากขนมไปมา ย่า
น้องนั้นสบายดีปะลุงลูก
น้องนั้นสบายดีป่าลุง
อันนี้ก็สิเป็นไม้บงกบปะลุง
ตามมือวาน
ไปเอามือวานนี่ก็ยังบ่ทันพอดอกยังอีกสามวงปะลุง หลานก็ดี เพราะว่า เอาอีกสามวงปะลุงจังสิพอตะกี้ ว่าเจ็ดวงเอาหกวงก่อน ร้านก็ งบก็หน่อยลงแล้วแหละปะลุง แต่ร้านก็สิซื้อมาไว้เป็น เป็นชิ้นเป็นอัน ให้มัน รู้จักว่าเออ ได้ ครบตัวนั้นตัวนั้น บัดเวลา <coughs> ร้านก็เป็นไอปะลุง
ขอโทษมันผมสบายเด้อลุง
ร้านก็ ดีใจได้สำนี้ปะลุงคอยเป็นคอยไปร้านก็ดี แต่ร้านก็เมื่อคืนนี่ก็เจ็บ แน่ร้านก็เลยอดบ่ได้เลยไปมื้อเช้าไปหาหมอโทรไปหาลุงว่าอยากปรึกษาลุง
แล้วก็มือ
ก็เลยคนหลายร้านก็มื้อเช้านี่ก็เลย
พระเอก
บ่ บ่หานปรึกษานำลุงปะลุง ตอนน่ะแบตเบิดเลยมื้อสากแบตอยู่บ้านปู่
โอ้
เลยไปหาหมอน้องน้องแคนลุกลุก อันนี้ก็ภาษาเด็กๆนั่นแหละปะลุงี
อ มือดำมาเลย
ลุกน้องนั้น
มือมันมือดำอ่ะ
กินพาลูกกินข้าวมาเหาะแล้วก็กินข้าวกับมกเขียด
มือดำบ่ เออมือดำ
เด้ปะลุงมกเขียด
มาละมาไป
กับข้าวก็เด้
ย่า ย่านี่ย่าเนี่ย
หลานก็ดีมกดีใจหลายๆปะลุง
ย่า ไอ
ที่ได้ ปะลุง ซอยหลานมาก็ได้ หลานก็เว้าจักสิบ่ออกพุ่นแหละปะลุงเมื่อยรู้สึกว่าเจ้าของเมื่อย
เจ้าเป็นยังเหรอ
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือยาปะลุง
ยา
ยาเพิ่นให้มา
ยาเป็นตัวมาเอก
บ่บ่บ่ลูกบ่บ่เอาผ้าขาวไปไว้ไปลูก
บ่แม่นของเลย
น้องแคน น้องแคนเอ้ย เอายาไปไว้ให้พ่อไปลูก
อ้าว
ไปมื้อเช้านี่ก็ไปกับน้องแนน
ไอ้ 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 อ้าวไอ้
โดยลูกหล่ะ
นี่ก็เป็นบาส
เบิ่ง ก็เบิ่งเบิ่ง
เลย
นี่ก็คือใบเอกหลานปะลุง เบิ่งเบิ่งน้องนั้นบ่อันนั้นวนพ่อลูก ว่าใบเอกก็บ่ หลานก็อ่านบ่ออกปะลุง
เอ๊ะบ่ เลขกันยัง
โอ้ยอย่าเฮ็ดเฮ็ดสิให้ปะลุงเบิ่งรูป
มันคือบ่มีอันนะอันนี้คือมั่วแท้
นำเนาะ มันก็บ่ค่อยสวยงามปะลุง
นี่คือมั่วแค่นี้บ่พออย่าเฮ็ด
หลานก็บ่ปากเลยหลานก็เมื่อย
เฮ้ยอย่า
อันนี้เป็นรูปภาพปะลุงอย่าเฮ็ดน้องนั้นบ่สอยพ่อ
อย่าขี้ดื้อโอ๊ยมันลุงสิฮะ
เด้ปะลุง
อ้า
ตรงจุดนี้นะ
มึงอย่าขี้ดื้อ จ้า
เพิ่นก็เลยบอกหลานว่าบอก แต่เพิ่นก็บ่อยากบอกดอกหลานหลานก็คุมถามปะลุง
เป็นหยังพอ
เพิ่นก็เลยว่า
มาดูแลนมึงนะ
บ่ บ่อยากงามปานใดปะลุงเพิ่นก็ตอบมาแต่ส่ำนั้น
บ่พอเป็นหยัง
เพราะว่ามักไขลังเพิ่นว่ามักไขลังนะ
แลนมึงนะ
มักไขลังอักเสบปะลุงเพิ่นมีแต่บอกว่ามักไขลังน่ะอักเสบข้างเบื้องซ้ายน่ะคือแห้งแห้งเติบปะลุง ถ้า
ทางเบื้องครัวบ่ฟ้า
ปะลุงแม่นมาเนาะหลานก็ยังบ่รู้ อ่านบ่ได้ปะลุง เพราะว่าอันขอบใจเด้อปะลุงที่แม่นมาหาหลานขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพราะว่าตัวนี้จุดตรงนี้อะ
คุณมาหลายๆนี่
หลานก็ บ่รู้มันก็บ่งามปะลุง แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า บอกหลานว่า บ่ค่อยงามปะลุงบ่ค่อยสวยงามนี่ตรงจุดนี้ หลานก็ว่าบ่งาม เพิ่นก็เลยบอกหลานว่า มักไข่ลังเบื้องซ้ายน่ะอักเสบ
อับเสบ
อักเสบถือว่าแห้งกว่าเบื้องขวาแต่อักเสบเบิดสองข้างปะลุง
กระดูกกระลัง นี้นี้
เพิ่นเลยว่าแนะนำให้หลานน่ะ บ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก และให้กินน้ำสิ่งที่ว่าสะอาด
น้ำหัวเสียไปเลย
ให้กินน้ำสะอาด
ไม่กินน้ำใส
และให้คลำนำ
ไม่กินน้ำยังนี่
ให้กินน้ำสะอาด เพราะว่าตรงจุดนี้เนาะ จุดที่ว่าตัวนี้บัดนี้
นี่บ้าคำนี่บ้า
รูปภาพที่ว่า ไม่ใช่แล้วน้องแคนคือบ่เห็น
เด่นนี่ ไม่ใช่เลยเด่น
นี่ตรงจุดนี้ จุดแรกเลยปะลุง หลีกล้องมาลุพอก็บ่ฮู้อันนี้คือร้านให้ปะลุงเบิ่งเนาะ
มันไม่ใช่แค่หนึ่งคนไหนไปเลย
ตรงจุดนี้นี่ซ่องนี่นี่ คือบ่งามเลยปะลุงนี่
มันก็จากมัว
โอ้ยอย่าติงลูกอย่าสอ ปะลุงสิลายตาลูก ตรงจุดนี้คือบ่งามเลยปะลุง
เจ้าก็เทศวันชันเลย
ร้านก็ เหมือนกับว่าหัวใจตกขมาแหละ แล้วก็ตรงจุดนี้อีก นะจุด
จุดที่สองจุดที่สาม
จุดที่สองฮอดที่จุดที่สองที่สามตัวนี้
ที่สี่
จุดที่สี่
จุดที่สี่ชุดเบิดเลย
โดย แต่ร้านก็บ่เป็นหนังสือปะลุง
จุดที่หนึ่ง
ก็ว่านั่นนะ
จุดที่สอง
ครึ่งต่อครึ่งปะลุงนี่ได้เข็มเพิ่นแม่นบ่วะ
เครื่องเลขสาม
เข็ม ครึ่งต่อครึ่ง เพราะว่า
เข้มบนอยู่ในใจ
อาการก็คือว่า ครึ่งต่อครึ่งแหละปะลุง
บอกเข้มบนอยู่ในใจ
คือบ่บ่อยากสวยงามหั้นแหละ ตอนแรกๆร้านก็คงคิดว่า ร่างกายเจ้าของเคยสมบูรณ์ผ่านมาเนาะ มาแล้วก็มามาเป็นแบบนี้ ร้านก็เจ็บมาเจ็บมาแต่ช่วงหลังๆช่วงใกล้สิเกี่ยวข้าวก็เออว่าเจ้าของนี่ คิดว่าเฮ็ดเวียกหนักแล้วก็เจ็บเอวธรรมดา แล้วก็ บ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้ แล้วก็อยู่พออยู่แล้วก็อยู่ไปกินยาแก้อักเสบกับแก้ปวดก็บ่ค่อยหาย สภาพเหมือนกับว่าโทรมลง เรื่อยๆ จนว่า เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวร้านก็บ่เป็นปกติดอกปะลุง ก่อนร้านสิจ้างก็ รู้สึกว่าเจ้าของนี่บ่ค่อยอยู่ดีแล้ว ร้านก็เลยว่าหาเพิ่นน่ะมาซอย จ้างมื้อหนึ่งปะลุงจ้างก็บ่หลายดอก หกคนมาซอยร้านนะ ฮู้ว่าโตเจ้าของนี่บ่ไหวแล้ว ร้านก็ดี ย้าน ย้านเจ้าของบ่ เป็นสิ่งที่บ่ดีปะลุง แล้วก็เลยว่าให้เพิ่นมาซอยซอยเลยหลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว ร้านก็เจ็บมาเจ็บมาเรื่อยๆบาดคอยบาดแห้งปะลุง เจ็บมาเจ็บมาแล้วก็ เพิ่นก็ อย่าหยอกกันลูก
บอกว่า
พอเว้าสู่ปะลุงฟัง
มาหลินที่ มาหลินที่
เออไปเล่นพอป้าน้องซะป้าน้องซะ น้องบ่จักหยังลูก แล้วว่าอัน เจ็บมาเรื่อยๆบ่บ่เคยเซาปะลุง แล้วเมื่อก่อนนี่ก็ร้านก็ ไปกวดเบิ่งอยู่คลินิก เพิ่นละว่าเป็นนิ่วมักขลังแต่ไปมื้อนี้เพิ่นละว่ามักขลังน่ะอักเสบ เบิดสองหน่วย แต่หน่วยค้ำซ้ายนี่คือ คือแฮงปะลุงว่าซั่นซะ เพิ่นก็เลยบอกว่ามักขลังอักเสบเพิ่นว่า แล้วก็บ่ถึงขั้นว่า อืม ก็บ่ถึงขั้นว่า แฮงเกินดอกเพิ่นก็ว่าแนวนี้ และเพิ่นก็ว่ามีแต่ว่าบ่งามเพิ่นก็จัดยามาให้หลาน แล้วก็หาบอกหลานว่าให้ ให้กินน้ำสะอาด แล้วก็ สิ่งที่ว่า หลังจากเพิ่นบอก ตอนนั้นแล้ว
พ่อแล้วก็
เพิ่นก็สิมาบอกหลานอีกว่า ถ้าว่ากินยาครบกำหนดแล้วถ้าบ่เซาแล้วให้ไปกวดคืน ไข้ ไข้หรือบ่ไข้ให้ไปกวดคืนอยู่ภายในอาทิตย์หนึ่งปะลุง บ่เฮ็ดนะลูกโอ๊ยบ่สอ
พ่ออะไรพ่อ
หลานก็โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อที่หลานเหยียดแข้งและนี่น้องนันวนปะลุง ยกโทษให้หลานเด้อ ลูกก็วนแหน่หั้นแหละแม่เพิ่นก็ แม่เพิ่นก็ ไปอะนะปะลุง น้องแคนสุกรถถีบออกไว้
นี่พ่อ
ไปหดผักปะลุง หรือไปเบิ่งงัวบ่หลานก็ยังบ่รู้
มาให้แม่น้องนันน้องข่อยนะ
น้องแคนนั่งดีๆลูก
เอามา
อันนี้ก็สิเป็นไม้วงกบลานอามาเมื่อวานนี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปก็บ่จบปะลุงเพราะว่าสงสัยแบตเตอรี่ลานอยากเสื่อมแหละ
แบตเตอรี่เบิด
ไฟไฟโซลาร์เซลล์น่ะแบตก็สากก็บ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้หรือจะมันเป็นจั่งใดหลานก็บ่รู้ตอน เพราะว่าหลานก็
เขาก็เขาแววไว้
เขาก็แบบ บ่ได้เป็นปกติหั้นแหละปะลุง
สามสามแค่ดี
ก็ได้ไปขอสากไผในหมู่บ้านเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็ดีอยู่ หลานก็เที่ยวไปเที่ยวมาหั้นแหละ
มันค่ะ มันเป็นไปไหนแล้วเนาะ
น้องแคนก็บ่ได้อยู่แน่วานในเมืองโรงเรียน <coughs> และหลานมื้อนี้ล่ะสิ
แค่แบบขี้อายดี
มาแต่เอกแล้วก็เลยว่า
ที่พวกกินอะไรมา
มาแต่เอกแล้วก็เพิ่นอัน เพิ่นละว่าช่างเพิ่นก็ว่าให้ไปเร่งเสา
อ้าวว่าอยากได้ลูกตรงนั้นพุ่น นั่นน่ะ
หลานก็สิไปเร่งเสาปะลุงมื้อนี้
ว่าอยากได้ลูก
อย่างที่หลานว่าแหละปะลุง น้องนัน น้องแคน
น้องนั้นอยากสบายดี
สบายดีปะลุงลูก
สบายดี
แต่รอ ปะลุงก็รอชมคลิปมื้อเช้านี้เด้อหลานอยู่ในห้อง ห้องกวดนั่นแหละ แล้วก็โทรหาลุงบอย เพิ่นอยากอยากเว้าเวียกกับเพิ่นแหน่แหละหน่อยหนึ่งปะลุงหลานก็ดี แต่ว่าเพิ่น เพิ่นบ่ว่างปะลุง เพิ่นว่าถามว่ามีเวียกบ่หลานก็เลยว่าบ่บ่มีเวียกดอกเพราะว่าคนหลายปะลุงหลานก็ละอายแหน่ ก็เลยบ่เว้าซะ เก็บ ไว้บัดว่างๆเพราะว่าได้มื้อสากแบตอยู่บ้านปู่เด้ก็เลยคนหลายหลานก็ เลยบ่บ่อยากเว้า ออกมา ก็เลยว่าเอออย่าซะว่า หลานก็ดี โอ้เมื่อยหลายปะลุงหลานก็ เมื่อยนำร่างกาย แต่ใจสู้ปะลุง สู้เพื่อลูกและเพื่อครอบครัว หลานก็อยาก ถ้าทำบ้านเนาะ หลานก็อยากเอาไปตามขั้นตอน บ่อยากให้ซักช้าลงเลยปะลุง ถ้า <coughs> ปะลุงได้ยินคลิปนี้เขาเบิ่งในคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแคนแหน่เด้อผ่านชั่วโมงไวๆนี่ พอได้ว่าน้องแคนมีรายได้พอได้ มีเงินซื้ออยู่หากินซื้อหมากพริกแป้งนัวและปะลุง หลานก็ เพิ่นก็เลยบอกหลานว่าบ่ให้วิ <coughs> เฮ็ดเวียกหนักปะลุง แล้วก็ บ่ให้หลานน่ะ กินน้ำ ที่บ่ ที่สะอาดเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าแนวนี้แหละ แล้วก็ มามื้อนี้ก็ได้ มาเซาเมื่อยปะลุงมาฮอดแล้วกินข้าว <coughs> แล้วก็เซาเมื่อย แล้วก็สิกินยาหันต่อไป หลานก็ดีกินกินยาต่อไปแล้วก็
เอานี่
โดยลูกขอบใจเด้อได้น้ำก็ให้ลูกไปซื้อมาให้ปะลุงหลานก็ดีน้ำเกาเสือ อันนี้ก็สิเป็นใบเอกปะลุง ที่หลานให้ปะลุงเบิ่งแหละปะลุง หลานก็ บ่ยอมสุดท้อปะลุง ใจสู้อยากได้บ้านให้ลูก ถ้าปะลุง เบิ่งก็ช่องน้องแคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เด้อปะลุง ให้น้องแคน มีรายได้ พอได้เลี้ยงน้องเลี้ยงครอบครัวและปะลุงหลานก็ดี ก็หลานก็บ่สุดท้อดอก สิเอาใจใส่ที่ว่าทำบ้านนั่นแหละปะลุง ที่ระหว่างเงินห้าหมื่นกว่าบาทเนาะ สิไปฮอดขั้นใด หลานก็ ปะลุงก็รอลุ้นนำกัน แล้วก็ทั้งหลานพร้อม หลานก็ดีมกดีใจหลายๆเด้อปะลุง ที่ว่าได้ช่วยหลานมาเนาะตลอด หลานก็ดีมกดีใจหลายๆเด้อปะลุงหลานก็สิเว้าบาด บาดคอยบาดแฮง ได้วงกบมาส่ำนี้ก็ดีใจปะลุง แต่ว่ายังอีกสามวง แต่มูลค่าของเงินก็ น้อยลงแหละปะลุงเอ้ยหลานก็ดี จักสิเอาจั่งใดบาดนี้ แต่เน้นหนัก ตัวนี้หนักก็คือหลังคาแหละปะลุงหลานก็ดี หลังคานี่กับโครงเหล็ก ตอนนี้ยัง ยินให้น้องลูก ตัวนี้แหละเน้นหนักปะลุง หลานก็จะเป็นชลวินแน่ปะลุง
ว้ายอย่าบ้าฉันให้น้องนะ
อย่าปากดังหลายน้องนั้น ปะลุงพังเจ้าอยู่ กินยาเบิดตัวนี้เลยก็สิไปกวดมึงอีกปะลุงเพิ่นให้ไปกวดเช็คคืนบ่ให้อยู่เฮิงมึงเพิ่นว่า หลานก็สิกลับเข้าไปกวดเบิ่งอีก คลิปนี้ก็หลานก็สิได้ลาเลยเด้อปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแคนแหน่เด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้องแคนแหน่ ให้ผ่านชั่วโมงไวๆสบายดีปะลุงหมดสุขุสุคนหลานก็มื้อนี้ก็ไปสั่งหินแหน่รถหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นพาออกจากเฮ็ดสร้างก็ เอาน้องแคน
ลาลูก
ลาแหน่ พอเว้า ลาแหน่จ้ะ
ให้อีพ่อ
เอา
เอาอัดไว้
ลาแหน่
ลายเด้อป่าลุงฝากเบิ่งฝากส่งส่วนน้องแคนฝากเป็นกำลังใจให้ส่วนน้องแคนอะไรพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี